สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะในเช้าๆแบบนี้นะคะกับรายการภาษาภาษีนะคะ ในรายการนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับบัญชีภาษีแล้วก็ตัวเลขเกี่ยวกับการบริหารจัดการลักษณะก็จะเป็นการเห็นนะคะในเรื่องของการรูปแบบแบบนี้ที่เป็นการเขียนมือนะคะวันนี้เนี่ยกวดเอาหัวข้อที่น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจในรูปแบบของบุคคลธรรมดาหรือบริษัทนะคะกับคำถามที่ว่า ต้องขายเท่าไหร่หรอ ถึงจะ ไม่ขาดทุน และมีกำไร นะคะวันนี้เนี่ยเอาเวลาสักประมาณ มีกำไร นะคะเขียนพูดไปเขียนไปเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเอาเวลามาสัก10นาทีก็แล้วกันนะคะมาอธิบายวิธีการคิดในเรื่องของตัวเลขเชิงบริหารโอเคไหมคะท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะคะในเช้าวันนี้ฝากทักทายพิมพ์คำว่าคิดถึงนะจ๊ะมาให้ดูหน่อยก็ได้นะคะ <coughs> เริ่มต้นแบบนี้เลยนะคะกว่าจะลงในเรื่องของเทคนิคการคำนวณซึ่งเป็นเทคนิคการคำนวณที่ เลือกมาแล้วว่าน่าจะเป็นเทคนิคการคำนวณที่ง่ายเหมาะกับทุกท่านจริงๆนะคะไม่ว่าคุณจะจบสายตรงบัญชีหรือไม่ได้จบสายตรงบัญชีเนี่ยสามารถทำได้เดี๋ยวพอดูคลิปนี้จบคุณให้เวลาตัวเองสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็หากระดาษแบบนี้มาเขียนตามดีไหมคะเพื่อให้คุณได้ลองคำนวณไปด้วยกันให้ทุกๆการค้าขายทุกๆรูปแบบธุรกิจเนี่ยได้ลองทำไปและลองเอาไปคำนวณนะคะอย่างแรกก่อนเลย step ที่1เนี่ย คุณต้องมีการนะคะคำนวณภาระของคุณก่อน ดังนั้นเนี่ยการคำนวณภาระ ออกมาเนี่ยมันจะต้องคำนวณอยู่2ภาระด้วยกันนะถ้าเกิดนะคะเราอยากจะขายแบบไม่ขาดทุนและมีกำไรคุณต้องคำนวณภาระออกมาเป็น2ก้อนโอเคไหมก้อนแรกก่อนเลยนะคะภาระของกิจการ และก้อนที่2นะคะเป็นภาระของ เจ้าของ ดังนั้นนะมาเข้าใจคำว่าภาระกันสักนิดนึงโอ้ยมีคนพิมพ์คำว่าคิดถึงเขินจังเลยนะ <laughs> มาเข้าใจคำว่าภาระกันสักนิดนึงภาระคือค่าใช้จ่ายคงที่ ฟิกคอร์สใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายคงที่ของกิจการของคุณเช่นอะไรบ้างนะคะค่าใช้จ่ายคงที่ฟิกคอร์สเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเนี่ยนะคะ ต้องจ่ายอยู่แล้วประจำวันประจำเดือนทุกๆเดือนเงินเดือนค่าเช่านะคะอะไรก็ตามที่มันเป็นคงที่คงที่เลยนะคะคงที่คือแบบจ่ายอยู่แล้วว่าจะเป็นของยกตัวอย่างนะเงินเดือน ค่าเช่า น้ำไฟด้วยไหมครูอาจก็ลองเฉลี่ยมาดูถ้าทุกๆเดือนจ่ายประมาณคงที่ก็ได้เลยนะคะหรือถ้าคุณตั้งงบประมาณว่าคุณจะโฆษณาเดือนละแสนก็แล้วคุณจะโฆษณาเดือนละแสนตลอดมาตลอดไปก็ใส่เป็นคงที่ได้ไม่ว่าจะขายได้กี่บาทคุณก็โฆษณาเดือนละแสนก็ใส่เป็นคงที่ดังนั้นเนี่ยมันคือการตี มูลค่าเงินขึ้นมาว่าอะไรบ้างที่เป็นภาระของกิจการเดี๋ยวค่อยใส่นะคะต่อมาเนี่ยภาระเจ้าของคืออะไรบ้างนะคะชีวิตประจำวันเลย กินใช้นะคะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนบัตรเครดิตดูแลครอบครัวดูแลลูกๆนะคะดูแลพ่อแม่ที่แก่ชราค่ารักษาพยาบาลต่างๆนานาอยู่ในกินใช้ประจำวันและหนี้สิน ที่ต้องผ่อน ไม่ว่าหนี้สินก้อนนี้นะคะจะเป็นจากบัตรเครดิตหรือคุณไปกู้มาแล้วมาทำธุรกิจนะคะดังนั้นนะให้คุณใส่ภาระทั้งหมดเข้าไปแม้กระทั่งว่ากิจการไปกู้แบงก์กู้ในนามบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนแล้วต้องผ่อนเดือนละแสน200,000 300,000มันเป็นภาระได้ คุณใส่เข้าไป ดังนั้นสิ่งที่ตรงนี้ที่ขวัญเขียนนะคะคือ step แรกก่อนนะก็คือเนี่ย เรื่องการใส่ภาระของกิจการเข้าไปโอเคไหมคะมาดูต่อ ตัวที่2นะคะที่คุณจะต้องมีการวางเรื่องของโครงสร้างการคำนวณก่อนสักนิดนึงนะคะนั่นก็คือ เขาเรียกว่า กำไรนะคะ ต่อชิ้น ต่อชิ้นหรือต่อบริการโอเคดังนั้นเนี่ยกำไรต่อชิ้นหรือต่อการให้บริการ1อันค่ะก็ตีควบไปเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นกำไรเนี่ยนะคะมันต้องเกิดจากอะไรบ้างกำไรนี้เนี่ยมันก็ต้องเกิดจากยอดขายหรือราคาขายนะคะหักด้วยต้นทุนของมัน เฉพาะต้นทุนของมันเช่นกว่าซื้อปากกามาด้ามนี้10 บาท 10 บาทนะ ขาย20แปลว่าอะไรคะราคาขายคือ20 บาทต้นทุนคือ10 บาท แปลว่าไอ้กำไรต่อชิ้นเนี่ยก็คือ10 บาทถูกไหมคะแปลว่าได้ละดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะต้องหากำไรต่อชิ้นมาหลายคนบอกว่าครูอัดแล้วพี่เนี่ยมีสินค้าหลายแบบมากเลยอ่ะดูปากกากันนะคะปากกาแบบนี้แบบนี้แบบนี้3แบบ ราคาต้นทุนมาไม่เท่ากันราคาขายไม่เท่ากันทราบดีค่ะในโลกปัจจุบันเนี่ยเรามีสินค้าที่อยู่ในมือ SKU อ่ะหลายอันมากเลยอ่ะสมมติกยกตัวอย่างอีกมีหลายแบบมากเลยคำถามที่เราต้องเอามานั่งคิดคือตัวไหนขายดีอ่ะ ถ้าพี่เก็บข้อมูลหรือ Data ดีๆอ่ะเราจะต้องรู้ว่าตัวไหนขายดีถ้าขายดีเราเรียงเลยนะคะเราเรียงตัวขายดีมาก่อน พอเราเรียงตัวขายดีมา เรียงเรียบร้อยพอเราเรียงเรียบร้อยตัวขายดีแล้วก็มาดูว่าพอเราเรียงแล้วเนี่ย ตัวไหนบ้างที่ขายถือว่าเป็น 70-80% จะบอกว่าอุ๊ย2 3ตัวเนี้ยทำรายได้เป็น 70-80% กับกิจการรวมมัดเลยนะคะแล้ว average ถัวเฉลี่ยเลยละกันเอาถัวเฉลี่ยมาเลยว่าไอ้3ตัวนี้เฉลี่ยต้นทุนกันมาเลยอันนี้ต้นทุนสมมตินะต้นทุน 50% 60% 70% เฉลี่ยขวดให้เฉลี่ย65สมมุติ ดังนั้นนะสิ่งสำคัญของกำไรต่อชิ้นนะคะที่ครูอัดบอกว่าเป็นตัวที่2ที่คุณต้องมีการคิดเป็นกลไกขึ้นมาคือคุณจะมีค่าออกมาเป็นบาทก็ได้ เช่นเมื่อกี้ ขายของ20บาทต้นทุน10บาทกำไรก็คือ10บาทหรือคุณจะมีค่าออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้และตัวที่ top hit ที่สุดกับการคำนวณโดยเป็นหลักการคำนวณเชิงประมาณการก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ ทันไหมคะเพราะว่าอะไรต้องเป็นเชิงประมาณการก็นี่ไงเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าสินค้าเรามีหลายอย่างพอสินค้ามีหลายอย่างเราเฉลี่ยฟึ่งออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไปเลยเดี๋ยวจะเข้าสู่กระบวนการคำนวณ break even point นะคะจุดคุ้มทุนแล้วก็ target profit นะคะปริมาณยอดขายเพื่อให้ได้กำไรที่ต้องการดีไหมคะดังนั้นเนี่ยก็เข้าสู่การคำนวณโดยการใส่ตัวเลขเข้าไปนะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังจะเขียนลงไปในนี้นะคะมันคือการใส่ข้อมูล ภาระสมมุตินะคะภาระของกิจการหนึ่งนะคะมีภาระค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่านู่นค่านั่นค่านี่เอาเป็นว่าประจำคงที่เลยไม่รวมค่าของนะไม่รวมค่าสินค้านะ อันนี้อยู่ประมาณสัก 200,000 บาทต่อเดือนย้ำนะคะต่อเดือน ถ้าเราหาได้ท่วม 200,000 สมมุตินะหากำไรได้ท่วม 200,000 กิจการอยู่รอดแต่เจ้าของไม่รอด เอาภาระเจ้าของทั้งหมดมานะคะ ตัวเองครอบครัวสามีภรรยาลูกพ่อแม่พี่น้องดูแลกินใช้ผ่อนบ้านผ่อนรถสุขภาพรักษาพยาบาลทั้งหมดเอาเข้ามาสมมติว่าบ้านนี้เจ้าของบอกว่าต้องการใช้ 150,000 อันนี้คือกินใช้ยังไม่เก็บนะ แล้วก็บอกว่ากิจการนี้มีกำไรเป็นบาทเนี่ยก็คงจะไม่ได้เพราะว่าขายสินค้าหลายอย่างเฉลี่ยกำไรต่อชิ้นแบบยังไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเป็นกำไรขั้นต้นต่อชิ้นสมมุตินะคะว่าอยู่ที่ 30% ใส่แค่นี้ก่อน ดังนั้นเนี่ยพอเราตั้งต้นเอาแบบง่ายๆแบบนี้มาแล้วนะคะวิธีการคิดเนี่ยมันไม่ได้ยากเลยนะคะวิธีการคิด ก็คือหลักการเนี่ยคุณต้องใช้คำนี้นะจำง่ายๆคุณต้องเอาภาระเป็นที่ตั้ง แล้วคุณได้หารด้วยความสามารถในการทำกำไร นะคะกำไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์ดังนั้นน่ะสูตรตรงนี้เนี่ยถ้าเราเขียนเป็นหลักการทฤษฎีเรียกว่าการเอา fixed cost หรือว่าค่าใช้จ่ายคงที่ตั้งหารด้วยกำไรส่วนเกินหรือว่า contribution margin สูตรตัวนี้มันจะเป็นสูตรในการคำนวณ break even point หรือจุดคุ้มทุนแต่วันนี้ขวัญเอามาแปลงให้มันอ่านเข้าใจง่ายๆดังนั้นกิจการนี้ที่มีค่าใช้จ่ายเป็นภาระคงที่ 200,000 เอาเป็นเคสที่1ก็คือกิจการรอด กิจการรอดอย่างเดียวนะคะ เอา 200,000 ตั้งหารด้วยกำไรเลยค่ะ 30% ถอดเปอร์เซ็นต์มาก็เป็น 0.3 นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเอาแค่กิจการรอด ขายได้เดือนหนึ่งนะคะ ตกอยู่ที่ 666,667 บาท ยอดขายต่อเดือน รอดกิจการรอด มีกำไรหักกบมาพอจ่ายค่าใช้จ่ายภาระเฉพาะกิจการ กิจการรอด แต่อย่างที่บอกนะคะ เราไม่ได้อยากค้าขายแบบขาดทุน ถูกไหมคะ เพราะว่ากิจการเนี่ย ธุรกิจเนี่ย เจ้าของเป็นคนมารัน 100% ดังนั้นอ่ะ เราควรต้องเอาภาระเจ้าของมาร่วมด้วย วิธีการคำนวณก็ไม่ได้ยากเลยคุณผู้ชมนะคะ ก็เลยต้องเอาอันนี้ก็คือกิจการ บวกเจ้าของ รอด ดังนั้นเนี่ย ถ้าทั้งกิจการและเจ้าของมีเงินมาใช้เรารอดเลยปลอดภัยไม่ขาดทุน เอาภาระเป็นที่ตั้งเหมือนเดิม 200,000 ค่ะ บวกด้วยภาระเจ้าของค่ะ หารด้วยความสามารถในการทำกำไรต่อชิ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ตัวตั้งจาก 200,000 ก็เปลี่ยนมาเป็น 350,000 มั่นใจว่าทุกคนทำได้ไม่ต้องจบบัญชีสายตรงก็ทำได้ คำตอบคือต้องขายให้ได้ยอด 1,166,667 บาทต่อเดือน เคลียร์นะคะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยหมายความว่า เราก็คงอยากจะไปดูตัวนี้ถูกไหมคะ ว่าเอ้ยอย่างนี้มัน work นะ ทั้งบริษัท มีตังจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมด และเจ้าของเนี่ยมีเงินไปใช้ในเรื่องของส่วนตัวอาจจะถอนไปเรื่องของเงินเดือนปันผลคืนกรรมการเดี๋ยวว่ากัน แปลว่าอะไรคะ ไม่ได้ยากแหละ กลับเข้ามาอีกสักนิดนึง เฮ้ย แล้วเจ้าของอยากมีเงินเก็บ ออมเลยนะคะ เดือนละ 200,000 จะทำยังไง มันก็ไม่ได้ยากเหมือนเดิม กลับเข้ามาที่หลักการคำนวณเอาภาระหารกำไร คราวนี้ถ้าคุณอยากมี นะคะ เงินเก็บ กำไรเพื่อดึงไปเป็นเงินเก็บเป็นบาทเท่าไหร่ให้คุณบวกเข้าไปที่ตัวตั้ง สรุปเหมือนเดิมเลย ไปเร็วนะคะ ก็คือคราวนี้ เราก็เอาภาระเป็นที่ตั้งก่อน 200,000 ของกิจการ บวกภาระเจ้าของ ที่ต้องทำมาค้าขายให้มีกำไรไปใช้จ่าย แล้วเจ้าของอยากมีเงินเก็บอีกเอาไปเลย เดือนละ 200,000 จับตัวตั้งบวกกันหารด้วยความสามารถในการทำกำไรของสินค้าโดยเฉลี่ยของเรา โอ้โห อันนี้ก็บอกได้เลยค่ะว่าเปลี่ยนจาก 200,000 บวกเป็น 150,000 แล้วก็มาบวกอีก 200,000 ไม่ได้ยากนะ อันนี้นะคะ ก็เป็น 550,000 ไปค่ะ หารจุด3คำตอบเป็น กิจการจะต้องค้าขายได้นะคะโดยเฉลี่ย 1,833,333 บาทต่อเดือนแม่ เป็นตัวเลขที่ก็ไม่ได้ไกลเกินตัวเพราะเมื่อจับหาร30วันสรุปเลยก็คือว่าจะต้องขายได้อยู่ประมาณวันละ 61,111 บาท ต่อวัน สิ่งสำคัญที่คุณเห็นคืออะไรคะในฐานะเจ้าของในฐานะผู้บริหารเราต้องมีการคำนวณแบบคร่าวๆหลายคนบอกว่ามันง่ายมาก มันง่ายก็ควรต้องรีบทำ เหตุผลเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีการกำหนดยอดเราก็ขายไปเรื่อยเอ้ยเดี๋ยวนี้ขายได้ล้านหนึ่งดีแล้วดีแล้วเอาเฮ้ยคุณลืมเปล่าขายได้ล้านหนึ่งน่ะยังไม่พอเลยเจ้าของต้องใช้อีกนึกออกไหมคะดังนั้นน่ะให้ตั้งที่ ตัวยอดที่เราเนี่ยต้องการกำไร เอากำไรใส่บวกเข้าไป อันนี้เป็นภาระ ทั้งกิจการและส่วนตัวหารด้วยความสามารถในการทำกำไรของสินค้าหรือบริการของเราโดยเฉลี่ยออกมาเป็นบาทต่อเดือนลองหารเป็นวันดูแล้วคุณก็ไปกำหนดยอดขายต่อวันกับพนักงานขายหลายคนบอกว่าแล้วถ้าวันหนึ่งเราไม่สามารถปิดยอดขายได้ 100% ต่อเดือนจะทำยังไงเราไม่สามารถไปได้ถึง 100% คุณต้องทำการ mark up ขึ้นไปสักนิดนึงว่าตั้ง target ยอดขายให้กับเซลล์ 1.8 ล้านมันตลกว่ะเอาอย่างนี้ละกันเราลองไปตั้ง target ยอดขายให้กับเซลล์เดือนละ 2.5 ล้านดูโอ้โหดวงดาวมาก 2.5 ล้านคือ 100% ที่เราต้องการนั่นหมายความว่าถ้าเราขายได้ 2.5 ล้านกำไรเนี่ยที่เราจะสามารถเก็บเพิ่มมันย่อมได้มากกว่า 200,000 แต่ถ้าเซลล์ปิดไม่ได้เซลล์เราปิดได้แค่ 80% ล่ะ เซลล์เราเพิ่งจะช็อกนะเมื่อก่อนเจ้าของไม่เคยตั้งยอดปิดได้แค่ 80% ก็อยู่ที่2 ล้าน เซลล์ปิดได้ 80% 2 ล้าน ก็ยังไม่เจ็บตัว ถูกไหมคะ แล้วถ้าเซลล์เดือนไหนปิดได้ 70% ล่ะ 70% ได้ 1,750,000 เจ็บตัวไหม ไม่ถึงยอดที่ตั้งเอาไว้แต่ยังไงก็ตาม ก็เกินกว่า จุดเส้นยาแดงหรือว่าเส้นตาย ยอดขาย 1,166,067 อะไรเนี่ยที่คุณเห็นคือแค่พอกิจการรอดเจ้าของรอดแต่ยังไม่มีเงินเก็บถ้าขายได้มากกว่านี้นะคะก็พอจะมีเงินเก็บดังนั้นให้คุณตั้งยอดเงินเก็บของคุณใส่เข้าไป ข้อควรระวังของเรื่องนี้คือแม้มันจะเป็นการคำนวณที่ดูง่ายแล้วก็เอ้ยเดี๋ยวคุณจะลองทำดู ข้อควรระวังคือถ้าคุณเป็นธุรกิจซื้อมาขายไป คุณต้องอั้นเงินสำหรับการซื้อสินค้าเข้ามาเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยบอกเลยนะคะว่าภาระกิจการในนี้ไม่รวมค่าซื้อสต็อกนะ ภาระเจ้าของ กำไรที่ได้ จริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ต้องอัดสต็อกเข้ามาเรื่อยๆ ให้คุณบวกเงินสำรองของการซื้อสินค้าในล็อตต่อไปเอามาเผื่อได้เลย แล้วเอายอดไปตั้งให้เซลล์ แล้วบอกเซลล์ว่าก็ประมาณนี้ ถ้าสมมติคุณไปตั้งยอดให้เซลล์ 2.5 ล้านต่อเดือน หาร 30 วันตกเฉลี่ยวันละ 80,000 แล้วก็ไปตั้ง สมมติฐานว่าเราจะต้องทำอะไรใช้วิธีการอะไรเพื่อขายได้วันละ 80,000 ดังนั้นหลายท่านที่เป็นผู้ประกอบการที่เริ่มใหม่รายได้เข้ามาถาโถมค่ะหลักแสนหลักล้านต่อเดือน <coughs> ไม่ได้หมายความว่าเงินที่เข้ากระเป๋าหมด สุดท้ายต้องมาตัดทอนค่าใช้จ่าย ลองคำนวณแบบนี้เซตยอดแบบนี้ อะไรคือเส้นยาแดงที่เราอย่าต่ำกว่านี้เดี๋ยวเราเดือดร้อน อะไรคือเป้าหมายที่เราจะไปให้ถึง ลองใช้ดูนะคะ กวาดหวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ ขอบคุณทุกๆการติดตาม ตอนนี้แฟนเพจบัญชีอย่างง่ายผู้ติดตามทะลุ 530,000 ไปแล้วดีใจมากๆนะคะกวาดอยู่ที่เดิมที่นี่กับแฟนเพจบัญชีอย่างง่าย แล้วรายการภาษาภาษีในรูปแบบของการเขียนมือแบบนี้ก็ยังอยู่แบบนี้ตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้จบแล้วสวัสดีค่ะ